สวัสดีครับ เห็นช่วงนี้หลายคนเริ่มวางแผนเที่ยวสงกรานต์นะครับ หรือบางคนก็กำลังเที่ยวอยู่นะ ก็เลยพอดีผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่วางแผนไว้เหมือนกันนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ใช้ตัวนี้ซึ่งดีมากเลยมาแนะนำกันก็คือ Google Flights นะครับ วิธีใช้นะครับก็คือเข้ามาที่ Google นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ไปเลย Google Flights นะ พอเจอเว็บเราก็กดเข้าไป พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอหน้าจออย่างนี้เนาะ เราก็เลือกเลยว่าเราไปกลับไหม ไปแล้วจะกลับไหม ก็ถ้าจะกลับด้วยก็เลือกไปกลับ อ่า สมมติตัวนี้ไปหนึ่งคนไปชั้นประหยัดนะ จากกรุงเทพเราจะไปโตเกียวแล้วกัน เราจะไปญี่ปุ่นนะ ไปนาริตะ ช่วงวัน เอาสัก วันที่สมมตินะเดาๆนะแปดละกัน แล้วก็กลับมาช่วงสงกรานต์พอดีกลับสิบห้าอย่างเงี้ยเนาะ Google Flights เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยรวบรวมสายการบินน่ะในช่วงเวลาดังกล่าวให้ทั้งหมดเลยนะ ก็คือมาที่เดียวครบไม่ต้องไปนั่งไล่หา และตัวฟังก์ชันที่เจ๋งที่อยากแนะนำก็เดี๋ยวจะให้ดู อ่ะ คราวนี้พอเราเลือกได้ปุ๊บมันก็ขึ้นเที่ยวบินทั้งหมดเลย มันก็จะมีโอ้ทั้งหยุดพักหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ย ราคาเท่านั้นเท่านี้นะ เราก็สามารถเลือกดูได้ อ่ะ แต่ถ้าเนี้ยเราก็เลือกแบบไม่เอาไม่อยากแวะจะบินตรงเลยก็เลือกตัวนี้บินตรงเท่านั้นปึ๊บมันก็จะเจอเฉพาะสายการบินที่บินตรง อ่ะ คราวนี้ถ้าเราเซตวันที่แปดถึงสิบห้าเนี่ยมันจะขึ้นละ ตั๋วไปกลับเนี่ย สามหมื่นห้าพัน เห็นไหม ถ้าเลือกไป อ่ะ ก็ถือว่าอยู่ในราคาที่ดีนะ ถ้าสีเขียวคือราคาค่อนข้างดีนะ ตัวอื่นก็จะราคาเป็นราคาปกติละ เนี่ย อ่ะ แต่คราวนี้บางทีเรา เอ๊ะ มันจะมี ถ้าเรายังวางแค่วันหลวมๆ เราไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็นแปดหรือสิบห้า เราสามารถใช้เครื่องมือตัวตารางวันที่กับกราฟราคาได้ เพื่อหาวันที่เดินทางแล้วถูกที่สุด เช่น สมมุติเลือกตารางวันที่ปุ๊บ มันจะขึ้นเลยว่าถ้าเราเดินทางวันที่แปดเนี่ย อันนี้คือวันไปแถวนี้นะ อันนี้คือวันกลับนะ เราสามารถดูได้ว่า อ่ะ สมมุติเราไปวันที่แปด เรากลับวันไหนจะถูกที่สุด อย่างเงี้ย บอกถ้าแปดกับสิบห้า สามหมื่นกว่า แต่ถ้าเรากลับสิบสี่ ถูกกว่านะ ประหยัดไปหมื่นนึงเลย เห็นไหม หรือเรากลับวันที่สิบสาม โอ้โห ประหยัดลงไปอีกตั้งเยอะ อย่างเงี้ย หรือเลื่อนขยับไปวันอื่นจะถูกลงไหม เราก็สามารถเลื่อนเลื่อนวางแผนได้ หรือโอ๊ยไม่เอา งั้นเลื่อนวันอยากกลับวันนี้ แต่เลื่อนวันไปมีวันอื่นไหมที่ถูกกว่า เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะฮะ อันนี้คือฟังก์ชันที่หนึ่งที่ผมชอบมาก ส่วนฟังก์ชันที่สองคือตัวกราฟราคานี่อยู่ตรงนี้ เราก็กดตรงนี้ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้แล้วว่าเราอยากจะไปญี่ปุ่นกี่วัน เช่นเราบอกเราอยากไปสิบวัน อ่ะ เจ็ดวันก่อนละกัน วันไหนไปวันไหนจะถูกที่สุด อย่างเงี้ย กราฟเตี้ยเนี่ยคือ อ้อ ถูกที่สุด เห็นไหม สองหมื่น โอ้โห ไปกับ เที่ยวละหมื่นกว่าบาทเองเหรอ หรือถ้าบอกว่าไม่เอาเอาช่วงสงกรานต์ดีกว่า เพราะว่าไม่อยากลางานเนี่ย เราก็เห็นไหมกราฟมันก็จะสูงราคามันก็จะแพง เราก็สามารถวางแผนได้ไม่เอา ขอเป็นแปดวันได้ไหมอย่างเงี้ย เออ มี choice เลือกที่ดีกว่าอะไรเงี้ย เราก็สามารถเพิ่มลดวันได้ แล้วก็เลือกกราฟได้เลย เห็นไหมเก้าวันไปสิบกับสิบเก้า สองหมื่นแปด ก็คำนวณได้เลย อ่ะ คราวนี้สมมุติเราบอก เอ้ย เอานี้ดีกว่า ถูกดี เก้าวัน เราเลือกปุ๊บ ใช่ไหม แล้วเราตกลงปุ๊บ เนี่ย มันก็จะขึ้นเลย ทั้งหมดให้ดูว่า โอเค แน่นอนตัวที่ถูกที่สุดก็เป็นตัวนี้นะ จากกรุงเทพสุวรรณภูมิไปนาริตะ บางทีมีดอนเมืองด้วยนะ ต้องดูนะครับ เป็นไฟล์บินตรงนะ ราคาเท่านี้ เราก็สามารถเลือกดูได้ว่าจะเอาอันไหน อ่า เอาถูกสุดแล้วกัน เดินทางตีสองถึงสิบโมง กดไปปุ๊บ อันนี้ก็คือวันไป แล้วก็เลือกวันกลับ วันกลับก็จะมีไฟล์ต่างๆให้เลือกนะครับ อ่า เราก็เอาถูกสุดอีก นี่ ก็กลับเก้าโมงถึงบ่ายสอง กดปุ๊บ เนี่ย แค่นี้ก็จะสรุปราคาขึ้นมาละ เดินทางไปกลับญี่ปุ่น สองหมื่นสองพัน เท่านั้น อ่า เห็นไหม ก็ตรวจเวลาอะไรให้เหมาะสม แล้วก็ดูข้างล่างก็จะเป็น list รายการของเว็บไซต์ที่ว่าจองที่ไหนถูกที่สุดเนาะ อย่างเงี้ย อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นเว็บเนี้ยราคาเท่านี้ แต่ เอ่อ ถึงมันจะถูกที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราอาจจะต้องเลือก อาจจะต้องไปดูโปรไฟล์ อย่างตัวเนี้ยคะแนนรีวิวใน ในเว็บก็ดูไม่ค่อยคะแนนไม่ดีเท่าไหร่ บางคนก็พูดถึงว่ามันเป็นตั๋วทิปอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองพิจารณาดู แต่ถ้าไม่เอาที่นี่ที่อื่นก็อ้าว ราคาไม่ได้เป็นราคานี้นะ อาจจะแพงกว่าปกติ กว่าเจ้านี้นิดหน่อย เรารับได้ไหม ก็ลองเลื่อนวันขยับวันตาม ตามเหมาะสมนะครับ อ่า คราวนี้สมมติ อ่า สิ่งที่อยากให้รู้ก่อนคือว่าราคาเนี้ย ราคาที่เห็นน่ะ ให้รู้ไว้ว่าส่วนใหญ่อะ ถ้าไม่ใช่พวก ถ้าเป็นพวก low cost airline เช่น Air Asia หรืออะไรเงี้ย เวียดเจ็ต อย่างเงี้ย บางทีมันไม่รวมกระเป๋า เนาะ เราก็อาจจะต้องบวกกระเป๋าไปอีก อย่างญี่ปุ่นบวกไปเลย สองพัน เนาะ ไปกลับก็คือบวกไปอีก สี่พัน ก็ให้รู้เลยว่าเนี่ย ถ้าเลือกตัวนี้ราคาน่าจะจบอยู่ประมาณอีก บวกอีก สี่พัน ก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน เรารับได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไปวางแผนใหม่ เนาะ แต่มันช่วยได้มากเลย มันจะทำให้เราเห็นทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย เอ๊ะ จอง Expedia กับ Booking เอ๊ะ Booking ก็ยังถูกกว่า หรือไปกับทริปจะดีกว่าไหมอะไรก็สามารถวางแผนได้เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกอย่างเงี้ย เจ้าเนี้ยไม่พูดชื่อก็ลองไปดูรีวิวก็คะแนนรีวิวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยในการเลือกเว็บที่จะจองเนาะ ก็เอาเป็นเว็บมาตรฐานดีกว่าเนาะ อ่ะ คราวนี้สมมติเราบอกให้เราเลือก Booking แล้วกัน ราคาดี อาจจะบวกกว่าที่เราเกินมานิดหน่อยพันหนึ่งรับได้นะ แล้วบวกค่ากระเป๋าอีก สี่พัน ไปกลับเรารับได้ โอเค ก็กดเลือกเข้าไป มันก็จะลิงก์เข้าไปที่เว็บนั้นเลย แล้วมีข้อมูลไฟล์ที่เราต้องการให้เรียบร้อยเลย เราก็เข้าไปดู เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันก็จะขึ้นหมดเลย ข้อมูลตามที่เราจองเห็นไหมแล้วก็กระเป๋าเป็นยังไงเห็นไหมมันจะบวกอีกประมาณ สองพัน เห็นไหมเราก็ต้องกะกะไว้เนาะแต่มีแถมกระเป๋าใบเล็กให้อะไรเงี้ยถ้า เป็นตั๋วสายการบินบางเครื่องบอกบางยี่ห้อก็บอกว่ารวมกระเป๋าแล้วเงี้ยเราก็ สามารถทำการจองได้เลยนะครับ ก็อันเนี้ย ผมว่าสะดวกมากเลยในการจองตั๋วจากที่ผมแบบงมๆอยู่หลายวันนะ ก็เห็นว่าดีก็เลยมาแนะนำกันนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดแชร์ไปได้นะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างสนุกนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ โอเค สวัสดีครับ